สวัสดีครับวันนี้กันครับกลับมาพบกับไอเพชรยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาชมนะครับ Honda Jazz นะครับ 1.5 ตัว V Plus นะครับปี 2015 นะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับราคาเพียง 450,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าใครกำลังหา Honda Jazz สีขาวอยู่นะครับตอนนี้นะครับโอกาสเข้ามาถึงลูกค้าแล้วนะครับขอให้ไวขอให้ได้นะครับมาเดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับทั้งด้านนอกและด้านในของรถตัวคันนี้นะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับกระจังหน้าคันนี้นะครับได้เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับตัดขอบด้วย โครเมียมนะครับสวยงามนะครับไฟหน้านะครับเป็น multi-reflector นะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับติดมาด้วยนะครับ ในส่วนของ ด้านล่างนะครับก็ติดสเกิร์ตนะครับมาให้แล้วนะครับรอบคันนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างนะครับล้อคันนี้นะครับเป็นล้อแม็กแท้จากโรงงานนะครับขอบ 15 นะครับยางนะครับได้เป็นยางมิชลินปี 2019 นะครับอันนี้เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวยางนะครับบอกเลยว่าดอกยางยังลึกๆอยู่นะครับมาในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับมีติดที่ด้านข้างตัวรถนะครับทั้งสองฝั่งนะครับและกระจกมองข้างนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับเราติดฟิล์มให้แล้วรอบคันนะครับเป็นฟิล์มทึบประมาณ 80 นะครับพร้อมกับ ตัวกันศาสตร์นะครับติดแล้วเรียนที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับของรถคันนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับก็ติดสเกิร์ตนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับสปอยเลอร์นะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะครับในส่วนของ ฝาท้ายนะครับก็จะเป็นโครเมียมนะครับคาดยาวนะครับจนถึงขอบของอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับคันนี้นะครับไฟท้ายนะครับได้เป็น LED เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับติดกันไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะมีไฟทับทิมด้านล่างนะครับ สามารถเปิดฝาท้ายได้จากด้านหลังเลยนะครับและในส่วนของช่องเก็บของคันนี้นะครับค่อนข้างกว้างนะครับเบาะสามารถพับได้นะครับทั้งสองด้านนะครับทำให้มีพื้นที่ในการจับจ่ายใช้สอยเก็บของใหญ่ขึ้นนะครับและอุปกรณ์นะครับเครื่องมือแม่แรงนะครับอยู่ครบนะครับ แล้วก็ล้อยางอะไหล่นะครับยังไม่เคยลงพื้นนะครับดอกยางยังเป็นเส้นอยู่เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวน็อตนะครับฝาท้ายนะครับไม่มีรอยขยับนะครับทั้งสองด้านนะครับซึ่งรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนชนท้ายนะครับไม่เคยโดนชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ และบอกเลยนะครับรถคันไหนที่ติดป้ายทะเบียนเพชรยนต์นะครับบอกเลยไม่เคยตัดต่อทำสีเครื่องนะครับรถไม่เคยโดนชนหนักนะครับไม่เคยน้ำท่วมนะครับ ไม่เคยกอไม้นะครับอันนี้เรารับประกัน 100% นะครับถ้าลูกค้าขับออกไปแล้วตรวจพบนะครับสามารถ ขับกลับเข้ามาได้เลยนะครับเราซื้อคืน 100% นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแผงประตูนะครับได้เป็นสีดำนะครับตัดขอบด้วยสีเทานะครับค่อนข้างสวยงามนะครับ เป็นระบบฟังก์ชันล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับกระจกพับไฟฟ้านะครับออโต้นะครับฝั่งคนขับนะครับและในส่วนของด้านในนะครับเริ่มกันที่ด้านขวานะครับมีระบบ Econ Mode นะครับประหยัดน้ำมันนะครับพร้อมกับระบบกันลื่นไถลนะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับในส่วนของเรือนไมล์ก็ออกทรงสปอร์ตนะครับสวยงามนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับได้เป็นปุ่ม Engine Start เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับพร้อมกับหน้าจอเครื่องเล่น DVD นะครับ touch screen นะครับและแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับบอกเลยว่าล้ำสมัยมากๆนะครับ เกียร์คันนี้นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ CVT 7 speed นะครับในส่วนของเบาะนะครับได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ สวยงามนะครับเบาะผ้าตกแต่งลายตารางหมากฮอตเล็กน้อยนะครับเบาะผ้าตัวนี้นะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับและยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับไม่มีรอยขาดรอยย่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารคันนี้นะครับ ในส่วนของห้องผู้โดยสารคันนี้นะครับก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันนะครับเป็นเบาะผ้า3ที่นั่งนะครับบอกเลยว่ายังใหม่ๆอยู่เลยนะคันนี้นะครับค่อนข้างกว้างนะครับเบาะสามารถปรับพับได้นะครับแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้านะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ4สูบนะครับ มี CC อยู่ที่ 1,500 CC นะครับและแรงม้า 117 แรงม้านะครับสำหรับคันนี้นะครับ จุดแต้มสีนะครับทุกจุดอยู่ครบนะครับรอยน็อตนะครับไม่มีขยับนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตคานหน้าฝากระโปรงแก้มซ้ายหรือว่าแก้มขวานะครับ สติกเกอร์ทุกจุดอยู่ครบนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วใหม่ๆนะครับสามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะครับสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสติกเกอร์มอก.ยังอยู่ครบนะครับฝากระโปรงแท้จากโรงงานแน่นอน 100% นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Honda Jazz นะครับ 1.5 V Plus ปี 2015 คันนี้นะครับถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0894807362 นะครับหรือจะเข้ามาดูรถเรานะครับจอดอยู่ที่สาขา1นะครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะครับและสาขาที่2นะครับตั้งอยู่หน้าปากซอยเสรีไทย 95 นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ